สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มและสวัสดียามเช้าเช้าวันที่ 9 ธันวาคม พศ 2564 ค่ะ กับเช้าวันพฤหัสบดีค่ะนะคะสำหรับเช้าวันนี้ค่ะกราฟทองจบไปแล้วค่ะแท่ง day มีลักษณะของแท่งที่มีแรง sell นะคะแต่ว่ากราฟยังไม่สามารถยืนยันชัดเจนว่าจะลงนะดังนั้นวันนี้ต้องบอกว่าแท่งนี้กักจ้ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะคะสำหรับ H4 ค่ะเนื่องจากกราฟทองนะคะไปเจอ area แนวต้าน H4 ค่ะดันราคาลงมานะคะราคาต้านนี้คือราคาต้านเมื่อวานที่โค้ชแพมวางแผนให้นะคะและราคารับตรงนี้ก็คือราคาแนวรับนะคะก่อนที่ตลาดอเมริกาจะมาโค้ชแพมวางแผนให้ VIP ว่าตรงนี้แนวรับนะคะ ชัดเจนค่ะนะคะกราฟแตะแนวรับและราคาขึ้นไปค่ะวันนี้กราฟต้องบอกว่าต้องเช็คหน้างานวันนี้กราฟไม่ชัวร์นะคะต้องบอกว่ากราฟวันนี้ไม่ชัดออกได้2หน้านะโค้ชบอกเลยต้องอ่านกราฟ1ประสบการณ์ในการเทรดจะช่วยคุณได้ดี2นะคะคุณต้องรอจุดที่ดี <laughs> ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์เทรดคือคุณต้องรอจุดที่ดีและต้องบริหารทุนนะคะแน่นอนค่ะสำหรับ VIP จะได้รับการวิเคราะห์กราฟตรงนี้จากโค้ชแพมนะคะในหน้างานอีกทีหนึ่งว่า pattern รูปแบบนี้มัน sell ได้ไหมโค้ชมัน buy ได้ไหมคะโค้ช ตรงนี้กราฟไม่ชัวร์นะคะโค้ชบอกเลยว่ากราฟไม่ชัวร์1มีโอกาสขึ้น2มีโอกาสลง ดังนั้นวันนี้ต้านให้ประมาณนี้ นะคะต้านให้ประมาณนี้รับให้ประมาณนี้ ถ้าไปต้าน sell ถ้าคุณรอได้ นะคะถ้ามารับ buy นะเพราะว่า pattern วันนี้มันออกได้2หน้ามันสามารถออกได้2หน้าเลยแล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็คือวันที่จะเฉลยว่าโอเคจะขึ้นหรือจะลง นะคะดังนั้นใครที่รอรับต้านได้ก็คือนู่นต้อง รอข้างบนและข้างล่างนี่คือรับต้านก็ sell ค่ะรับก็ buy มาก็ sell แล้วก็ buy นะคะและแต่ว่าสำหรับลูกศิษย์โค้ชแพมนี้จะระหว่างทางเนี่ยเราเล่นได้ ก่อนจะไปถึงต้านและก่อนจะไปถึงรับเนี่ยลูกศิษย์โค้ชแพมเขาจะรู้ที่ buy และที่ sell โดยเอาเทคนิคมาจับ1เทคนิค M5 2 H1 3 รายละเอียดใน M1 นะคะตรงนี้ก็สามารถเทรดได้เช่นกันแต่ถ้าจะชัวร์รอดู H1 อันนั้นเตรียมอัดเลย นะคะถ้าจะชัวร์นี้คือรอ H1 แล้วก็เตรียมอัดเลยว่าอันนี้ลง sell นะคะ อันนี้ขึ้น buy นะคะแล้วก็รายละเอียดใน time frame เล็กอีกนะคะสำหรับรายละเอียดใน time frame เล็กนั้นเดี๋ยวไปว่ากันนะคะสำหรับ VIP นะคะ M30 สักนิดนึงค่ะ M30 อยู่แนวรับนะจ๊ะ M15 อยู่แนวรับหมดเลย นะคะ M5 ก็นะคะยังไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นนะคะงั้นต้องดูรายละเอียดใน time frame H1 และก็การวิ่งของกราฟค่ะไม่ชัดเจนไม่เข้าค่ะ VIP เดี๋ยวเรา confirm จากโค้ชอีกทีหนึ่งนะคะว่าแบบ pattern นี้ขึ้น pattern นี้ลงสำหรับใครที่เก่งแล้วก็เดี๋ยวจับดูหน้างานเองได้นะคะว่าอันเคอันนี้ขึ้นอันนี้ลง ถ้าใครรอได้แผนรับต้านตามนี้เลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเขาส่งเข้าไปค่ะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์จันทร์ถึงศุกร์ทุกสัปดาห์นะคะ ขอให้มีกำไรทุกวันนะคะ ตีหัวเข้าบ้านทุกวันก็ได้นะคะ ใครบอกว่าสูตรตีหัวเข้าบ้านนะคะฮัลโหลบ่อยๆมันได้เยอะเองนะคะสำหรับลูกศิษย์ตัวอย่างก็มีให้ดูเยอะแยะมากมายนะคะ คุณจะเลือกดูใครแบบไหนนะคะ แน่นอนค่ะ สัปดาห์หน้าคุณจะมีตัวอย่างไลฟ์วิชามาก เพื่อนๆคุณจะมาแบ่งปันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีทริปเที่ยวเทรดกันนะคะ ประมาณเกือบ มากกว่า 50 หรือ 60 ชีวิตนะคะที่จะไปรวมกันค่ะ ทุกคนคุณเตรียมความสุขไว้ได้เลย เตรียมเสื้อหนาวไว้นะคะสำหรับนะคะท่านที่เดินทางไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้เชียงใหม่น่าจะอากาศเย็นนะคะนะเต็มที่เลยมโนว่าเราไปกำลังสมมติว่าเราไปญี่ปุ่นกันเรากำลังมโนแบบทดลองเรากำลังญี่ปุ่นกันอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> นะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องไปหาเตรียมเสื้อผ้านะทุกคนเดินทางเจอกันนะคะสำหรับพรุ่งนี้ก็แผนเดินทางค่ะสำหรับใครที่จะเดินทางไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันความสุขความสนุกความสนานนะคะและความมั่งคั่งนะคะที่เชียงใหม่นะคะเดี๋ยวเราพบกันค่ะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกันไปทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ